ฉันเป็นอัจฉริยะแห่งการดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดเงินเข้าสู่ชีวิตได้อย่างง่ายดาย การดึงดูดเงินเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับฉัน ฉันดึงดูดเงินจำนวนมากเข้าสู่ชีวิตอยู่เสมอ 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 ฉันเป็นอัจฉริยะแห่งการดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดเงินเข้าสู่ชีวิตได้อย่างง่ายดาย การดึงดูดเงินเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับฉัน ฉันดึงดูดเงินจำนวนมากเข้าสู่ชีวิตอยู่เสมอ